สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ โอ้กล้องข่อยมันถือไอน้ำจากแอร์พี่น้อง มั่วเลยพี่น้องเลย มาจอดพักอยู่ปั๊มน้ำมันเหมือนเดิมพี่น้องครับ เดี๋ยวก็เซ็ตหน้ากล้องกันเด้อพี่น้อง ไปแม่ลูกกี่พันไปใส่บัตรที่นี่
เข้าห้องน้ำก่อน ไปเหี่ยว
<laughs> เออเขา
รถเดินข้างหลัง
เออเขาน้ำไป เนี่ย โอ้ก็ต้องเซ็ตหน้ากล้องข่อยมันถือกัน ไอแอร์เย็นเลยคือเป็นจังซี่เลยเซ็ตกระบอกว่านี่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวขายความเนอะ ขายความ ลูกชิ้นอีสาน <laughs> กินมะม่อน ออกมาบอ อืมเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวผู้สาว ไปเข้าเข้าห้องน้ำก่อนไปพี่น้องสองสาวออกมาจากห้องน้ำแล้วพอนะ ไปห้องน้ำผู้ชายอยู่ไหนแล้วบัดนี้ อ่าผู้เจ้าทั้งพี่ทั้งพี่ไม่ยิ่งทั้งพี่ผู้เจ้าเข้าไปนี่เลย ส่วนใครไปพุ่นโอ้ของผู้ชายคืออลังการแต่พี่น้อง อ่าเจ้าห้องน้ำนี่แม่งคือโพดแต่ว่า เป็นวงลี่เลยบัดที่นี่ มีพัดลมพร้อม อ่าตัว คัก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 ให้พี่น้องมองห้องน้ำเลย วันนะ โอ้ปั๊มนี่ปั๊มนี่คักอีดีพี่น้อง คนนะว่าเพชรเห็นบ่คนนะ อืมเนาะอันนี้เป็นแบบ นั่งยองๆอาบน้ำก็ได้เหมือนกันพี่น้องว่าพี่น้องสองสาวถ่ายคลิปเอ้ยคักแต่ว่าผมมานะพี่น้องคนงาม มันมีหมูนะพี่น้องคนนะอันนี้ก็เล่นอยู่นี่แหละ เช่ามาพักรถคือเฮ้านี่แหละ
ไปใช้ช่องเขานะ
ไปซื้อยังบ่บ่รู้กันไปเฮ้าเป็นสิซื้อหยังไก่ให้ลูกว่าแม่นบ่ เออไป ไปเงี้ย อืม ไอติมมาลูก พี่น้องวันนี้มาเห็นไอติมบัดนี้ไอชิมบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแม่ก่อนพี่น้องได้กินยี่หลีบาทสินี่ยี่สิบเก้าบาทเป็นตาแทบตาแทบ ทำไง ทำไงเอา เออ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่น้องอยากกินแห้งไรขอบคุณค่าวันนั้น เออเอากินบัดนี้
หนูไปนั่งเก้าอี้
ไปไหมไป
ให้พ่อพาไปนี่ถือดีๆนะเนี่ยมันหก
ไปมา ไปเดินเดิน เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดินไหม เออเดินย่างไป อืม นั่งตรงนี้เลย นั่งเลยนั่งตรงนี้ลูก เออ สองสาวนั่นโอ้พุ่นเด้นั่งหน้าเซเว่นหมดละ <laughs> เอางั้นเข้านี่ก็ได้บ่เนี่ยคือยังไงเนี่ย โอ้ใช้ประตูถัดไป จริงๆแล้วเข้านี่ก็ได้มันไง อืมเฮ้ยน้องเขาจะมากินด้วยเนี่ย คนอันน้องครับอันนั้นอยู่คนพี่น้องโอ้ยมันนะอ้นใหญ่อ้นหน่อยคนนี้ว่า อืม อยากไปกินน้ำหนองมาหน้า เงื่อน เอ้ยเผื่อ <laughs> ชับผู้ใดสอน อ่ะเอ้ย บ่ให้กินบ่ได้พี่น้องให้ เอาเป็นเอาตาย อยากกินแห้งโอ้ยน้องก็ได้เนาะ แดงน้อยแดงน้อยอยากกินด้วย ดอกอืมพี่น้องได้ยินบ่ดอกนะ อืมกันหันหน้าเขากับเบี้ยเดี๋ยวบ่มีหยังหวยเหล้าอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> สองสาวเนี่ยทางพุ่นเนี่ยห้องว่างๆเนี่ยได้กินไอศครีมพี่น้องทางพุ่นนนใหญ่
มันหลอกเลขหา
อืม ชีวิตนักเดินทางมาส่งน้องพี่น้องเข้ามาในเซเว่นมาคนเดียวพี่น้องครับ มาคนเดียว มาคนเดียวเพราะว่าที่หามังเอ็มร้อยหาสิบ หามังเอ็มร้อยไปกินโชเฟอร์ขับรถพี่น้อง อันนี้ก็มีขนมหลากหลายเขาว่าเอามาน้ำดอกมันน้องมาหน้านั่น ถ้าคอยเอามาแล้วให้เอานั่นให้เอานี่พี่น้อง เขาก็ ให้เอานั่นให้เอานี่แล้วค่อยกัน ต้องซื้อให้ละพี่น้องเลย แต่ว่าค่อยเป็นโชเฟอร์เขาต้อง เอาที่ทางไหนเนาะบัดนี้ข่อยย่างไก่โอ้ยนี่ เอ็มร้อยห้าสิบหรือว่าคาราบาวแดง เมื่อกี้กินคาราบาวแดงไปแล้ว อันนี้ขอให้กินอันนี้เนี่ยพี่น้อง กระทิงแดงมีบ่ จะกินกระทิงแดงเอ็มร้อยห้าสิบ อ่าเอ็มร้อยห้าสิบก็กินแล้วขอให้กินกระทิงแดงพี่น้องครับ นี่ ลองกระทิงแดงลองดู จะได้จืดจัด เอาไปคิด ไปคิดเงินก่อนไปย่างคิดเงินก่อนพี่น้องบัตรที่นี่ ขวดเดียวเลยเลยพี่น้อง คิดเงินขวดเดียว เออเห็นหลานกินกับบ่ยอมเลยพี่น้อง
ย่านลื่นนะเด็กน้อย
แหละทุกได้กับเห็นแต่กินงำงับงำงับไว้เพชร
เออเอาอีกคนนึงไปใส่เราทางพุ่นพุ่นพี่น้อง เออทางพุ่นกับ <laughs> คนละอันไปเลย อะให้น้องมันกินไอศครีมกัน
กินเลยกินฮอดลูกนะ
อันนี้ยี่สิบเก้าบาทที่กันมาล่ะ เออได้ได้อันนี้นี่
กินฮอดน้องบ้านเหรอกิน
เออชาร์จพลังก่อน เฮาที่พักโดนไปได้นี่เฮาเนี่ย
ว้ายผักโดนเติมอะไรเนาะ
เออจัก
เมื่อย
สามสิบนาทีเนาะ
เป็นสตรอเบอรี่กับชาเขียว
อืม นี่เซเว่นพี่น้องเลย อ๋อพี่น้อง เออนางที่ใส่ห้องใหม่ คือยังมีน้ำน้ำเนาะน้ำมาได้ใส่ไม่เหียใส่เนาะพี่น้องเออมันฝนตกเนาะ
โต๊ะหน้ามันข้างอยู่ไว้ไหม
เออ ฝนตกพี่น้องนั่ง นั่งเศร้าเมียกันพี่น้องกินข้าวกินกระทิงแดงเข้าไปก็มีแห้งกันนี่แล้วนะพร้อมสู่ต่อแล้ว แต่ว่าน้องๆได้ไอศครีมคนละอัน มาหน้าก็ได้อันหนึ่งคนหน่อยคนใหญ่ได้คนละอัน อันละยี่สิบเก้าบาทพี่น้องไว้กินกับไห่เนี่ยเขาเจ้าปิดพอดีเลย เขาเจ้ามาทัน เขาเจ้าเลยปิดพอดีเลย เศร้าเมีย ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องคนผู้ใด มาจมมาบนก็ขอบคุณหลายๆที่ยังเขามาเบิ่งคลิปให้เนาะ เป็นกำลังแรงใจให้ พอเพชรก็ตั้งใจมาส่งน้องก็ น้ำมันก็ เติมซอยกันพี่น้องบ่ได้ว่าถ้าให้น้องเติมผู้เดียวดอก กินข้าวกินน้ำก็น้องเขาก็อยากออกซอยก็บ่ให้เขาออกดอก ต่างเป็นกำลังใจให้เขามาเฮ็ดงาน น้ำมันแล้วกระจายเองแล้วพี่น้องน้องมันสิซอยกัน บ่าว่าเอาเอาร้อยหนึ่ง <laughs> เอาไปซื้อกาแฟไม่เพิ่นกินแล้วล่ะเออทิ้งโอ้ยจากรู้จักความจังเลยลูกพ่อ เออพุ่นรถเขาจอดที่พุ่นพี่น้อง รถเขาจอดที่ข้างรถตู้พุ่นนะ อันนี้มันคุยโทรศัพท์กับหมู่เพิ่นว่าพี่น้อง โอ้รถตู้ก็หลายเลยพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าเหมาทั่วเหมาหยังมาเนาะ ต่างทั่วแต่ละ จังหวัดหาเที่ยวหาหยังอะไร
ไปแม่พาไปล้างมือล้างปากปะเลิก
ไปล่างไซล่ะ
ล้างห้องน้ำ
เออไปท่านสินำท้ายคลิปให้จบคลิปอ่ะนะ <laughs> เวียนมาถ่ายอยู่รถพี่น้องน้องมันไปเข้าห้องน้ำน้องน้องน้องก็นั่งเล่นอยู่พุ่นนะ ข้อยก็หาท้ายคลิปโตเตะก็อยากให้มันจบคลิปแล้วพี่น้อง <laughs> ไปใส่มาใส่งานข่อยขอกระท้ายพี่น้อง ขอบคุณผู้มาเบิ่งมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องเลย ขอบคุณเด้อร้ายเด้อพี่น้องเด้อก็อยากมืดเนี่ย รถสิบล้อเขาเจ้าก็มาจอดพัก ว่ารถอย่างต่างๆก็มาจอดพักถึงเวลาก็ไปพี่น้อง อืม แต่ก็เห็นปั๊มน้ำมันอยู่ใส่สไตล์พอคนที่ไทยพี่น้องเบิ่งเพราะว่าคอยว่ามันงามเนาะ วันนะไปแล้ว เพิ่นออกก่อนเฮ้าพี่น้อง เดี๋ยวก็ทาน้องๆก่อนเช่าเมียก่อน จังน้อยยังเกต ตามข้าเจ้าไป คอยคอยอยากท่ายอยู่หันได้ตามได้กินคอยอยากไปรีวิวอัน ร้านนั้น ขายของให้พี่น้องเมืองใต้ข้าเจ้าเปิดเพลงนะ นี่ขั้นนี้ข้าเจ้าเปิดเพลงกับมนเจียบเขาก็เลย ไปท้ายพี่น้องเมืองบ่ได้ โอเคพี่น้องเอา
บัดนี้ขึ้นรถพี่น้อง
โอเคพี่น้อง ไป
เดินทางต่อ
นี่ก็จะเดินทางครับ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพก่อนนะพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวดูรถก่อนปั๊บปั๊บอ่ากลัวมีรถลอยมาพี่น้องครับ เอา <laughs> นั่นเห็นไหม
แม่นอย่างอะ
ใส่เกียร์ผิดพี่น้องครับ
โอ
ใส่เกียร์ผิดชีวิตเปลี่ยน
้
ไอ้เพชรเราโตตลก
บ่เมื่อกี้ว่าได้ตลกอีหลีเดี๋ยวมือไปถือเกียร์ถอยอีหลี
เอารองเท้าไว้ข้างล่างเร็วๆ
แต่พี่น้อง แต่ว่าสัญชาตญาณตีนกับเบรกอยู่คู่กันพี่น้อง
อืม
ไปก็นะขอบคุณปั๊มน้ำมันที่เราให้เราได้ใช้บริการเนาะ
อืม
ขอบคุณห้องน้ำสะอาดปั๊มน้ำมันนี่ห้องน้ำสะอาดมากเลยพี่น้อง
อืม
เซเว่นกว้างใหญ่
อืม
วันนี้เขาใส่บริการแล้วเขาก็ซื้อของซอยเพิ่นเติมน้ำมันน้ำเพิ่นเขาก็เดินทางต่อ
อืม
อืมพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มารับชมให้กำลังใจทั้งด่าทั้งป้อยทั้งชมพี่น้องครับ ขอบคุณเหมือนที่ผ่านมาแม่น้องแม่
อืม ด่าเลยแหละ
เออ
ไอ้ด่าแล้วบ่ฮู้ความจริงถ้าฮู้ความจริงด่าบ่ว่าเลยด่ามั่วมั่ว ด่าไม่รู้เรื่อง
อืม
ด่าเหมือนเพิ่นนอนน้ำเฮานี่เพิ่นรู้บ่ซุเรื่อง
ถ้าได้เป็นเรื่องจริงเขายอมรับเอา
อ่า
แต่คันว่ามันเรื่องจริงให้ผู้ข่อยตอบนะเห็นว่าอะไร
ด่ามั่วมั่วด่ามั่วซั่วไปหมดเลยอะไรแต่มีอะไร
อืม ข่อยได้กระทิ่งแดงเขามาขวดหนึงเขาก็เออรู้สึกว่า
มันบ่ย่านบาปนะพวกนี้
จืดเจ้าอีกแล้วพี่น้องพร้อมลุย
พวกนี้มันไม่กลัวบาปหรือไงเนาะ
อืม
ชื่นตาแล้วพอได้กินกาแฟนะ
อืม รู้สึกว่าจืนขึ้นอยู่ บานนี้ก็แจ็คสิพาลูกหลานไปอยู่หม้องใดพักหม้องใดก็ค่อยติดตามพี่น้องว่าที่เนี่ย
พักอยู่วัดเนาะนอนวัด
นอนวัด
อืม
โอ้ยยังขึ้นครับ ดึกๆวันนี้ก็ย่านอยู่เด้
โยอยู่กันตั้งสี่ห้าคนนะย่านยังวะ เออ
โอเค พี่น้องไปเดินทางเอา พ้อกันคลิปหน้าเวลาบัดที่นี้เนาะ
ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ ดีครับ